สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ กับหน้างาน สามหก SP ครับมื้อนี้ พอดีลากมาบ้านแต่เช้านี่เนาะผมบ่ได้ลงครับ เพิ่งมาฮอดครับ ย้ายขี้ไก่ครับนี่ ลากสลี่เลย สลี่แบบประโยชน์ได้ประโยชน์ขนาดครับ ลากย้ายขี้ไก่พร้อม ปล่อยย้ายไปเนาะ แปลงนี่ประมาณแปดเก้าไร่ละ สะดวกดีครับมันเป็นสลี่แนวนี้ก็ได้ ใส่แก่ไม้ ย้ายขี้ไก่แก่ลำมันก็ได้หลาย สารพัดประโยชน์ครับครบสุด แถวขี้อายย้ายมันก็สิบ่ไปเนาะ มันก็สิไปยากครับ ก็เลยเอา สามหกมาลากสลี่เอาเลย ย้ายขี้ไก่แล้วก็สิ สิไถครับก็สิฮ้อนไม้พร้อม ฮ้อนไม้แล้วก็สิไถ ไถแปลงนี่ไว้เนาะก็สิไป ขุดอีกแปลงหนึ่งครับแปลงหนึ่งถ้าเราขุดอยู่ พระเจ้าใส่เบิดแล้วครับ โอ้แถวนั้นก็ใส่มันเบิดแล้ว กำลังขุดเลยกำลังไถอยู่ครับผม ผมมาทะละไถอยู่ยังย้ายขี้ไก่ยัง สิฮ้อนไม้เพื่อสิไถ แถวนี้เขาใส่ฟอร์ดครับตัวนี้ก็ฟอร์ดเผาเดียว ตัวนั้นก็เจ็ดสอง ยันมาเจ็ดสองครับ ใส่รถใหญ่ครับเนี่ยแถวเขตบ้านผมเนี่ย นั่นก็ฟอร์ดกำลังยกล่องอยู่ครับนะ เอามาแถวนี้เขาว่ารถเขาว่ารถน้อยโพดเนาะ เขาว่าสามสิบหกน้อย เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เขาเจ้าเบิ่งว่ามันสิ เป็นอะไรมันบ่ต่างกันนะ อยู่ที่การบำรุง ดูแลครับมันก็ได้ แถวบ้านทั้งบ้านแฟนผมก็มีแต่ สามหกสี่สิบเนาะ ยังใหญ่ก็ห้าสิบแค่นั้น สูงสุดก็ที่เขาใส่เห็ดมันกันครับแถวเขตลงแป้งแถวเขตไอ อำเภอชนุมานเนาะ รอบๆลงแป้งสีเอี่ยมก็ได้ แต่ดินแถวดินซ้ำนี่มันก็ ไถแบบ ว่ามันก็ลงลึกอยู่ครับ เพราะว่าไถผ่านสามก็ลองไถเบิ่งเลยเนาะก็ กลางหน้าแข้งอยู่ได้ละมันก็ได้ แต่ว่าแบบดินแน่นๆแบบตออ้อยยังนี่ยังบ่ทันเคยเนาะ มันก็โอเคอยู่นะผมว่า เพราะว่าไถพันสามอยู่หน้าเมื่อนั้นก็ มันก็ถือว่าลงลึกอยู่ครับไถดีอยู่ เอาสำนี้แหละครับมันพอได้ใช้ มันก็พอได้ใช้อยู่ สะดวกสบายดีเนาะ แนวโยกหมอกโยกมันก็ มีเบิดแล้ว สำงานเฮ็ดมันนี่ผมว่ามันจบอยู่นะ จากหนึ่งก็ประหยัดน้ำมันดีครับตัวนี้น้ำมันห้าร้อยเบิดมือแหละ สิมาไถแปลงนี่ก็มือหนึ่งเนาะ นี่ครับตัวนี้พร้อมครับของน้องนี่แม่นเบิดแถวนี่ ประมาณเกือบ เกือบเศร้าไร่แหละ ย้ายขี้ไก่แล้วก่อน เดี๋ยวจังทาเบิ้งครับทาแม่มาอยู่เพิ่นไปเอาผ้ามา ตัดกระสอบขี้ไก่ มันเปื่อยไปแล้วครับกระสอบขี้ไก่ก็เอามาลงไว้แต่ดนเลย เอาเดี๋ยวจังทาเบิ้งกันครับ นี่นะครับกำลังย้ายครับ เป็นไง เลย ทิมรถกระสอบนะทิมลงรถ มันเปื่อยไปน้ำนั้นแล้ว ไถกบไปเลย ไปว่า ไปได้นี่นะ โอ้สบายดีครับ สบายเลย ตัวนั้นก็แปลงนั่นก็น้องสิปลูกยางเนาะครับ ปลูกยางแน่ใส่มันแน่ ชอบแม่นครับ กระสอบนั่นมันสิตกได้แม่นะ ไปบ่ มื้อนี้ก็แดดเป็นแดดเลยครับมื้อนี้ก็ได้ เอาละครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเลย ขับรถก่อนครับ เดี๋ยวจึงพ้อกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เทวดาออนทัวร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ